วันนี้ค่ะเราจะมาไหว้พระแม่ลักษมีกันนะคะ เนื่องจากว่าเราเคยไปขอพรแล้วก็สัมฤทธิ์ผล วันนี้ก็เลยกลับมาไหว้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับทำคลิปรีวิวลงด้วยนะคะ เพราะว่าเราได้พูดไว้ว่าแบบเออถ้ามันสัมฤทธิ์ผลมาไหว้ครั้งหน้า เราจะอัดคลิปลงด้วยนะคะ ซึ่งมันก็สัมฤทธิ์ผลแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหว้พระพิฆเนศกันก่อนนะคะแดดแรงมากดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นลานไหว้พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็พระตรีมูรติ ซื้อของที่จะไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาไหว้พระพิฆเนศกันก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะไปไหว้พระแม่ลักษมีกันค่ะ วันนี้แดดแรงมาก ว้าวเจนนี่ เข้ามาในเกสรวิลเลจแล้วนะคะ ที่พีก็คือเราไปขึ้นผิดตึกนะคะ และทีนี้กำลังจะไปขึ้นลิฟต์อีกตึกหนึ่ง ทีนี้พี่รปภก็เลยรีบทักทันทีว่าไปไหว้พระแม่ลักษมีใช่ไหมครับ ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ตรงนี้เขาก็บอกทาง คือไม่ได้บอกเลยว่าจะไปไหว้ แต่ว่าแกเห็นเราใส่เสื้อสีชมพูมา แล้วก็ถือดอกบัวมา ก็คือสืบได้เลยว่าไปไหว้พระแม่ลักษมีแน่ๆ แดดแรงมาก คือคนมาไหว้พระแม่เยอะมากจริงๆ แล้วก็มาตลอดไม่ขาดสาย มันฮิตจนแบบ จนเขารู้แล้วแหละ แค่ใส่เสื้อสีชมพูถือดอกบัวมาก็จะมาไหว้พระแม่ลักษมี <laughs> ไม่ต้องถามเลยค่ะว่าจะไปไหน ได้ไหว้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ โล่งมากๆ มีความสุขมากเลยนะคะ ตอนแรกก็ตั้งไว้แล้วก็จะเดินกลับแต่ว่าด้วยความที่ตอนแรกที่มาไหว้แล้วเราก็ลอยดอกบัว เราก็เลยเอ้ยเดินกลับไปลอยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ดีรู้สึกดีมาก ใครที่จะมานะคะ ก็มันจะเปิดตอนเก้าโมงแล้วก็ปิดตอน สี่โมงหรือหกโมงอะหกโมงใช่ สำหรับใครที่จะมาไหว้นะคะพระแม่ลักษมีก็จะเป็นดอกบัวหรือดอกบัวสีขาวก็ได้ เอาที่เท่าที่หาได้นะคะ แล้วก็เสื้อสีชมพูตามความเชื่อนะคะ ซึ่งทางเราก็ใส่สีชมพูมานะคะ เราก็อาจจะมีน้ำมะพร้าวนมชมพูอะไรที่มันชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาถวาย แล้วเวลาขอพรบอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย แล้วก็บอกสิ่งที่อยากได้แบบชัดเจนอยากได้อะไรขอระยะเวลาประมาณไหนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปี ก็ขอไปนะคะ แล้วก็จิตใจตั้งมั่นแน่วแน่มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีลธรรมมันดีงาม เท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็จะสัมฤทธิ์ผล อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งแป้งไปขอมาแล้วแบบมันสัมฤทธิ์ผล ก็เลยกลับมาไหว้อีกครั้งนะคะ แล้วก็ทำคลิปรีวิวบอกต่อด้วยนะคะต่อไปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย